เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเอง กับทุกประเด็นด้านสุขภาพ พบดัชนีบ่งชี้ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุข กับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีมีความสุข ด้วยสุขภาวะสำหรับทุกช่วงวัย เข้าใจพัฒนาการของแต่ละช่วงวัยให้อยู่ร่วมกัน อย่างสร้างสรรค์อิ่มสุข แลกเปลี่ยนแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพดี พร้อมทำความเข้าใจถึงพื้นฐานด้านการพยาบาล เพื่อให้คุณเริ่มต้น Active สร้างสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองง่ายๆ ทุกวันอาทิตย์ แปดนาฬิกา ในรายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน โดยอาจารย์อนุสรณ์แน่นอุดร ผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลชุมชน คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกัน กับวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองกับทุกประเด็นด้านสุขภาพ ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุขกับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีครับ สำหรับรายการ Wellness Talk ผลิตรายการโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ เราจะมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life สัปดาห์นี้มาพบกับผมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์ครับ และในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรู้ทันแพนิคชีวิตมีสุขนะครับ กับอาจารย์ดรกนกรัตน์สุดลาภาครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับอาจารย์วันนี้เรามาข้ามศาสตร์มามาเรื่องของ เอ่อจิตใจกันบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆสัปดาห์ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเรื่องเด็กเรื่องผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับผมรวมไปถึงเอ่อเรื่องของ
ค่ะ
ชุมชนนะครับ เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอะไรว่ากันไป วันนี้เราข้ามมาเป็นเรื่องจิตใจกันบ้าง เพื่อจะได้ทำให้รายการแบบมีความหลากหลายนะครับ อาจารย์ครับ วันนี้เรื่องแพนิคก่อนเลย
ค่ะ
ซึ่ง อาจจะเป็นเรื่องท็อปฮิตเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็คนที่เป็นก็เป็น
ค่ะ
แต่คนไม่เป็นก็ไม่เป็นเลยนะครับแต่ว่าถามว่าทุกคนก็น่าจะมีโอกาสได้เป็นบ้างนะครับผมดังนั้นเรามารู้กันก่อนว่าโรคแพนิคมันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ยินดีนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องสุขภาพจิต
ครับ
นะคะ
ครับผม
เป็นเกี่ยวกับความผิดปกติทางเรื่องของจิตใจค่ะอาจารย์
จิตใจ ครับผม
ก็ทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ส่งผลต่อทำให้เกิดอาการออกมา
อืม
ทางด้านการแสดงออกคือตื่นตระหนก
ครับ
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นในข่าวนะคะอาจารย์
ครับ
เช่นมีหายใจ ติดขัด มีความรู้สึกว่ามีเหงื่อออกตามปลายมือนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็ตัวสั่นใจสั่น บางคนเป็นเยอะขนาดที่ว่า
ครับ
เอ่อ กลัวที่จะเสียชีวิต นั่นแหละค่ะอาจารย์นั่นคือแสดงออกถึงว่ากำลังจะเข้าสู่โรคแพนิคแล้ว
อืมอืม ครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วจริงๆโรคแพนิคเนี่ยครับ เอ่อ เป็นได้ทุกคนไหมครับอาจารย์ เกิดได้ทุกคนไหมเอ่ย
ก็ เอ่อ มีโอกาสเกิดได้ทุกคนค่ะอาจารย์ถ้ามันเข้าไปอยู่ในปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดได้นะคะ
อืม อืม ครับ
ซึ่งสาเหตุค่ะอาจารย์ของการเกิดโรคแพนิคเนี่ย
อืม
มันก็มาอย่างแรกเลยก็คือพันธุกรรม
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามีพ่อแม่ที่มีปัญหาเรื่องโรคของแพนิคนะคะ
ครับ
ก็ส่งผลทำให้ในครอบครัวเนี่ยเกิดได้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีในสมองค่ะอาจารย์
อืม ครับผม
ที่มันมีความไม่สมดุลของสารเคมีในสมองค่ะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็อาจจะถ้าจากปัจจัยภายนอกเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องของเช่นพวกความเครียดสะสม
ครับ
ค่ะ ที่มันมีความสะสมจนทำให้ อ่า ร่างกายเราเนี่ยมันรับรู้ถึงความเครียดในระยะเวลายาวนานค่ะ
อื ม
ส่งผลทำให้เกิดเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติ
ครับ
ทำงานผิดปกติค่ะอาจารย์
ครับผม
มันก็จะแสดงออกมาทางด้าน เอ่อ อาการแสดงที่บอกไว้ข้างต้น
อืมครับผม
ค่ะแล้วก็ อีก สองสาม อย่างที่อาจจะเป็นปัจจัยทำให้เกิดได้ก็เช่นบางท่านที่มีภาวะสุขภาพโรคบางอย่างเช่นโรคไทรอยด์
อืม
เช่นมีอาการของน้ำตาลต่ำเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นอาการที่ใกล้เคียง
ส่งเสริมกัน
ส่งเสริมทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ ไม่ปลอดภัยก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการแพนิคได้
อา ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็ ในเรื่องของอาจจะมีพฤติกรรมการใช้สารเสพติดเดี๋ยวนี้
อื
ก็เยอะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดอาการแพนิค
ม
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของความผิดปกติทางด้านโรคต่างๆ เช่นโรควิตกกังวลเนี่ยค่ะโรคซึมเศร้าก็
อืม ครับ
มีผลทำให้เกิดอาการแพนิคแสดงออกมาได้ค่ะ
อืม ดังนั้นจริงๆแล้วที่อาจารย์เกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยก็คือตั้งแต่เรื่องของพันธุกรรม เอ่อ เรื่องของพันธุกรรมนะครับ เอ่อ ความไม่สมดุลทางสารเคมีในสมอง รวมไปถึง เอ่อ ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่บางคนเคยอาจจะเคยเจอแพนิคแล้ว
อา
ก็ก็จะอาจจะมีความ
ค่ะ
แต่ว่าพอเคยเป็นครั้งหนึ่งแล้วเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าช่วงไหน โมเมนต์ไหนที่เขาจะเป็นถูกไหมอาจารย์ เขาเขาก็จะพยายามหลีกเลี่ยงแล้วแหละนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็รวมไปถึง เอ่อ การมีสารกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้เขามือสั่นใจสั่น แล้วก็ไป induce แล้วก็ไปส่งเสริมเนาะ induce แล้วก็ไปส่งเสริมทำให้เขาเกิดแพนิคได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
รวมไปถึง เอ่อ เอ่อ ประสบการณ์ที่ผ่านมาโรคเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นเรื่องของสภาพจิตใจของเขาเนาะ
อืม
แต่อาจจะอาจจะ
ใช่
อาจจะบอบช้ำ อาจจะยังไม่ได้ healing ได้ดีแล้วก็โดนซ้ำใช่ไหมอาจารย์
อันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะอาจารย์ บางคนเคยเจอผลกระทบทางด้านจิตใจ
อืม ครับ
เช่นเกิดการสูญเสียฉับพลันเกิดความรุนแรงในชีวิต
อืม ครับครับ
ต่างๆอะค่ะก็
ครับ
อาจจะทำให้รู้สึกว่าเกิดเหตุการณ์ที่ ที่เขาเลยเรียกโรคนี้ว่าโรคตื่นตระหนก
อา
ฉับพลันโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว
ครับ
ค่ะ แล้วเราก็อย่างที่อาจารย์บอกอะ มันก็ไปใช้ความจำในการ
อืม
เกี่ยวกับความสูญเสียอันนั้น
ครับ ครับผม
ค่ะ
ซึ่งคือถ้า ถ้าเราอยู่นั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย แล้วเราตื่นตระหนกอะ อ่า ผมว่าระดับความรุนแรงหรืออันตรายอ่ะอาจจะประมาณนึง แต่ถ้าแบบไปตื่นตระหนกตอนขับรถ
อ
โอ้โห หืรือหรือ
ม
หรือกำลังทำแบบทำงานใช้เครื่องจักรที่แบบมีความอันตรายหรือขับมอเตอร์ไซค์อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นความแบบทวีความรุนแรงที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุที่ที่มากขึ้นนะครับอาจารย์
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
แล้วเราจะรับมือกับกับโรคแพนิคยังไง โดยเฉพาะคนที่ที่เคยเป็น รวมไปถึงคนรอบข้างที่เจอคนเป็นโรคแพนิคอ่าเราจะรับมือยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวเราแบ่งกันเป็นสองส่วนก็ได้อาจารย์ ก็คือเอาคนที่เป็นแพนิคก่อน เราจะรับมือยังไงที่จะป้องกันหรือหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองเกิดเป็นซ้ำ
ค่ะ
หรือหรือไม่เกิดเป็นแพนิคเลยก็ได้ครับผม
ค่ะดีมากเลยค่ะ อันเนี้ยจะเจอหลายคนที่มา
ครับ อืม
ขอคำปรึกษาค่ะอาจารย์ว่าเวลาขึ้นรถเคยเจออาการแพนิคแล้วเวลาขับรถอยู่บนทางด่วน
ครับ อืมอืม
ต้องหยุดรถกระทันหันค่ะ เพราะมีอาการอย่างที่เคยเจอ
เออ ครับ
ค่ะ ก็วิธีแรกเลยเราอยากให้ให้ท่านแบบคือตั้งรับโดยวิธีการหายใจก่อน
อืม
คืออาจจะหยุดรถหรืออาจจะอยู่ในที่ที่สงบที่ปลอดภัยค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็ หายใจให้ให้รู้ทันว่าหายใจเข้าลึกๆนะคะสักประมาณสี่จังหวะลมหายใจ
ครับ
แล้วก็
ครับ
กั้นไว้สักสองจังหวะ แล้วก็หายใจออกมายาวๆค่ะ
ครับ อ่าก็คือหายใจเข้าสี่จังหวะคือ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่หายใจเข้าอ่าหยุดกั้นสองครั้งแล้วก็หายใจออก
ใช่เลยค่ะอาจารย์ กั้นสอง
คือก็คือทำค่อยๆทำให้เป็นระบบแล้วก็ช้าๆ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับลมหายใจเพื่อจะได้ควบคุมสติได้ด้วย
ค่ะ ค่ะใช่เลยค่ะแล้วก็
ใช่ไหมครับอาจารย์เป็นอย่างแรก
แล้วก็คือก็ต้องบอกตัวเองก่อนค่ะว่า
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยเป็นนะคะอาจารย์คือมันเป็นโรคที่สามารถรักษาหายได้
ครับ อ่า ครับ
นะคะแล้วก็เราสามารถควบคุมได้ค่ะต้อง
ครับ
ต้องให้คือบอกกับตัวเองให้ตัวเองรู้สึกว่ามันปลอดภัย
อืม ครับ
ค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือก็อาจจะเป็นทำกิจกรรมนะคะที่รู้สึกว่าผ่อนคลายหลายๆกิจกรรมตอนนี้ก็สามารถทำได้ดูหนังฟังเพลงเพื่อจะหลีกเลี่ยงจากกิจกรรมที่มันตึงเครียดที่เราประสบอยู่ในทุกวันค่ะอาจารย์แล้วก็ก็ถ้าเราเป็นขึ้นมานะคะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
โดยที่เรากังวลเนี่ยอาจจะเรื่องของขอความช่วยเหลือแหละค่ะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าการขอความช่วยเหลือสำคัญมาก
ครับผม
อยากให้บอกให้แก่คนที่เราใกล้ชิดหรืออยู่ตรงนั้นว่าตอนนี้เรามีอาการแบบไหน
อืมอืม ครับ
ที่รู้สึกว่าเหมือนหายใจไม่สะดวกหรือว่า
อืมอืม
มีอาการแบบนี้ขอร้องขอความช่วยเหลือค่ะเราก็จะรู้สึกถึงความปลอดภัยนะคะ
ครับ อ่า
ที่อีกอันนึงก็คือให้เปลี่ยนโฟกัสค่ะอาจารย์
ครับผม
บางทีเรารู้สึกว่าวิตกกังวลอยู่กับเหตุการณ์ตรงนั้นนานๆเนี่ย
อืม
เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนโฟกัสไปรู้สึกกับไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมข้างนอกมากขึ้น
ครับ
นะคะอยู่กับแสงอยู่กับเสียงเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนโฟกัสค่ะอาจารย์
อืม อืม ครับผม ทีนี้อาจารย์ก็ได้เกริ่นมาแล้วในเรื่องของการขอความช่วยเหลือ ทีนี้ก็จะกลายเป็นหน้าที่ของคนรอบข้างแล้ว ถ้าสมมติว่าเจอ หรือ จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ขอความช่วยเหลือหรอกแต่ว่าเราเห็นท่าทางท่าทีแล้วเอ๊ะเหมือนจะเป็นคน panic เพราะอาจจะมีมือสั่นอาจจะแบบตื่นตระหนกอาจจะแบบหลบอยู่มุมห้องอะไรอย่างเงี้ยเราจะจัดการยังไงหรือเราจะช่วยเหลือเขายังไงบางทีอาจถ้าเป็นเพื่อนใกล้ตัวโอเคเราก็พร้อมเต็มใจจะช่วยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักแต่ว่าเหมือนดูดูท่าทางแล้วเขากำลังตื่นตระหนกอยู่อย่างเงี้ยเราจะช่วยเหลือหรือควบคุมหรือจัดการกับกับ
อืม
การดูแลเขายังไงดีครับอาจารย์
ค่ะก็การเข้าไปดูแลอะค่ะ
ครับ
อย่างแรกเราก็ต้องเหมือนเข้าใจค่ะเข้าใจในตัวโรคนี้ว่า
อืม ครับ
Panic เนี่ย เขาไม่ได้เป็น
อืม
หลายคนจะคิดว่าเป็นเพราะความแบบเสแสร้ง
อืมอืม
แกล้งทำนะคะอาจารย์ก็อาจจะต้องไปอยู่ข้าง
อืมอืม
ๆ แล้วก็เรื่องของการ การหายใจ
ครับ
ก็อาจจะช่วยในเรื่องของ อ่า ให้บอกถึงการ Calm down หยุดให้หายใจ ให้อยู่กับลมหายใจค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม
แล้วก็เตรียมสถานการณ์เพื่อจะแบบ ขอร้อง ถ้าสมมุติว่าไม่สามารถดูแลได้ ณขณะนั้น
ครับ ครับ
ให้การพยาบาลไม่ได้แล้ว ก็อาจจะต้องเตรียมเรียกรถพยาบาล หรือว่า
อา
บอกคนข้างๆ
ครับครับผม
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ก็คือก็เป็นการเหมือนดูสถานการณ์เฉพาะหน้าก่อนว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาปลอดภัยไหมหรือ เพราะบางทีการ panic บางทีก็ถ้าเผื่อไปกระทบกับในเรื่องของร่างกายเนาะเพราะว่าบางคน panic เองเนี่ยก็จะส่งผลไปถึงเรื่องของ hyperventilation หรือเกิดแบบหายใจอย่างเร็วแล้วก็ทำให้มือจีบมือจีบแล้วก็
อา ค่ะ
ยืนทรงตัวไม่ได้ก็ต้องนอนลงไปอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องแก้ตามอาการที่ที่แสดงขึ้นแล้วก็อย่างแรกเลยก็คือคนที่ช่วยเหลือก็คือต้อง
ค่ะ
calm down ก็คือให้เขาฝึกหายใจอยู่กับสติแล้วก็บางทีเขาอาจจะเนี่ย เขาอาจจะเตลิดอยู่นะครับ
ค่ะ
คนที่อยู่ข้างๆก็เป็นคอย scope โฟกัสให้เขากลับมาโฟกัสกับกับลมหายใจของเขาอยู่ตรงนี้นะครับหรือถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบสมมุติว่า
ค่ะ
เอ่อเพิ่งประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
อ่าอาจจะต้องพาออกจาก จากจุดเกิดเหตุไกลๆนิดนึงเนื่องจากว่าเขาอาจจะยังเจอภาพนั้นมันก็อาจจะต้องกระตุ้นได้ถูกไหมอาจารย์
ใช่เลยค่ะอาจารย์
ดังนั้นเราก็ต้อง move ออกมา move move ออกมาในที่นี้คือ move ออกเพื่อความปลอดภัยด้วยส่วนอย่างหนึ่งอย่างที่สองก็คือเพื่อให้เขาลดความตื่นตระหนก
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือเหตุมันเกิดยังไงมันก็เกิดอยู่แล้วมันเกิดไปแล้วดังนั้นวิธีการควบคุมนะตอนนี้ก็คือหลีกเลี่ยงให้เขาออกจากสิ่งที่ก่อให้เกิดการตื่นตระหนกของเขาก่อนนะครับก็จะเป็นการรับมือแต่ว่าถ้าไม่รู้เราจะทำยังไงเลยก็เอาคนที่มีความรู้บุคลากรทางการแพทย์หรือก็โทรเรียก
ค่ะ ค่ะ
รถฉุกเฉินแล้วก็ว่าไปว่าพบคนตื่นตระหนกพบคนมือจีบอะไรก็ว่าไปนะครับเขาก็จะมาพร้อมช่วยเหลืออยู่นะครับทีนี้
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครับเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงครับไม่ให้เกิดแพนิคซ้ำ สำหรับคนที่ที่เป็นเคยเคยเป็นโรคแพนิคมาแล้วเพราะว่าทุกคนตอนนี้จะจะรู้อยู่แล้วแหละว่าฉันเคยเป็นหรือไม่เคยเป็นถูกไหมอาจารย์
อืม ค่ะ
ถ้าคนไม่เคยเป็นก็ เออไม่รู้
ไม่เข้าใจ
ไม่ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงแต่ถ้าคนที่เคยเป็นแล้วเนี่ยจะรู้แล้วแหละว่า
นะคะ ค่ะ
moment ไหนจะเป็นหรือไม่เป็นอะไรเงี้ยเราจะมีวิธีการป้องกันหรือ จัดการยังไงไม่ให้เกิดซ้ำเพราะว่าผมว่ามันน่าจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่มาบอกแล้วแหละว่า จะเป็นแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ
อ่า
ค่ะอาจารย์ใช่เลยค่ะ ก็คือสัญญาณอย่างที่บอกอะมันก็จะมีเวลาที่เราบางทีมันเป็นเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติที่มันทำงาน
ครับ อืมอืม ครับ
เองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอเหตุการณ์แล้วเรารู้สึกว่าเรามีอาการเหมือนเดิม
อืม ครับ
นะคะ เราก็อย่างที่ย้อนไปอันแรก เราก็ต้อง
อืม
บอกกับตัวเองก่อนว่า อันเนี้ยเป็นอาการที่เราจะสามารถควบคุมได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จัดการกับมันได้ค่ะ
อืม
แล้วก็สู่ขั้นตอนที่สองค่ะ ก็คือในเรื่องของการที่เรามาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
เข้าสเต็ปแรกเลย
อืม
ค่ะอาจารย์ แล้วก็มาอาจจะมีการในเรื่องของการฝึกยาวๆไปกับลมหายใจก็คือสมาธิค่ะอาจารย์สมาธิจะเป็นการอยู่กับลมหายใจที่ยาวนานนะคะก็จะทำให้รู้สึกว่าสารสื่อประสาทเนี่ยมันก็สมดุลขึ้นมาได้เมื่อกี้เรา
อืม ครับครับ อืม
เราก็จะมีในมุมหนึ่งของการการรักษานะคะอาจารย์ที่เราจะมาช่วยเสริมในเรื่องของการเป็นเนี่ยก็คือเรื่องของการกินยาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
อืม ครับ
จะไม่ให้มีอาการเกิดมาซ้ำบางคนมีอาการเยอะแล้วก็
อืม
หายใจถี่ขึ้นจนไม่สามารถที่จะควบคุมได้ตนเองก็ต้องอาจจะต้องทานยา
อืม
ยาก็จะเป็นยาพวกเหมือนยาต้านเศร้า
ครับ
รักษาโรคซึมเศร้าเพราะยาพวกนี้จะมีฤทธิ์ในการป้องกันความกังวลค่ะอาจารย์
อา อ๋อครับ
อ่าแล้วก็อ่าแล้วก็ในเรื่องของยาต้านความกังวลโดยตรงก็จะทานแล้วก็จะง่วงนอนนะคะ
อืม
ผ่อนคลาย
ครับ
นะคะ และอีกอันนึงอาจจะเป็นถ้าเป็นเยอะไม่สามารถควบคุมอารมณ์เวลาเครียดได้ก็จะเป็นยาควบคุมเกี่ยวกับอารมณ์ค่ะอาจารย์
อ๋อ นะครับ ซึ่งซึ่งเหล่านี้ก็คือจะอยู่ในการดูแลของบุคลากรทางการแพทย์หรือ
ค่ะ
หรือคุณหมอเนาะ
ค่ะ
ที่จะเป็นคนจ่ายให้ว่า
ค่ะ
เอ่อ อันนี้ให้กินทุกวัน หรืออันนี้ให้กินเฉพาะช่วงนี้ที่มีความรู้สึกแล้วกินนะครับ แต่ว่ายาพวกนี้มันสามารถที่จะเพิ่มได้ลดได้ขึ้นกับการที่แต่ละครั้งที่เรากลับไปเจอคุณหมอแล้วเราก็จะเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟังว่า
ค่ะ
อ่า คุณหมอก็คงจะรีคอลให้ว่าสามเดือนที่ผ่านมาเจออะไรมาบ้าง มีเหตุการณ์ซ้ำเท่าไหร่ไหม
อืม
ถูกไหมครับ ใน ในกระบวนการบำบัดเนาะแล้วเขาก็จะจ่ายยาให้ว่าช่วง
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
อ่ะ กลับไปจากนี้นะครับ หมอจะจ่ายเท่านั้นเท่านี้ เอ่อ อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมทุกครั้งไปนะครับ ก็อาจจะปรับขึ้นปรับลงได้ตาม ตาม เอ่อ การจัดการที่ ที่คนไข้ได้เล่าให้กับคุณหมอฟัง
ค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นการรักษาที่เขาเรียกว่าการบำบัดทางด้านจิตวิทยาด้วยและก็จิตบำบัดค่ะ
เนาะ อ่าครับผม ครับผม
เพราะว่าเป็น เป็นการช่วยในเรื่องของการจัดการทางด้านความคิด แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมก็จะปรับตามไปด้วยเพราะนั้นก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการจัดการเวลาที่มีอาการค่ะอาจารย์
อืม อืม ครับ อืม นะครับ แล้วบางทีเนี่ยการ การมา บาง คือบางคนเนี่ยจะยังติดภาพครับอาจารย์ว่า สมมติว่าเป็นแพนิคเนี่ย ถ้าสมมติจะมารักษาเอง เขาก็จะชอบให้ไปคลินิกจิตเวช อ่าซึ่งภาพจำของคนทั่ว
อืมค่ะ
<laughs> ภาพจำของคนทั่วไปข้างนอกที่ ที่ไม่ ที่ไม่ได้เป็นคนบุคลากรใน ใน ในโรงพยาบาลเนาะ เราก็จะบอกว่า เขาก็จะมองว่าเป็นบ้าแน่ๆเลย อะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมอาจารย์จะโดนตีตา
อืมค่ะ ใช่
ซึ่งปัจจุบันไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
ใครก็ตามคนปกติ
ค่ะ
ที่รู้สึกว่าช่วงนี้มันรู้สึกหดหู่ใจดาว
อื
เป็นแบบดาวๆบลูบลูถูกไหมอาจารย์
ค่ะ
เราเข้ามาคุยกับคุณหมอเพื่อมาระบายบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราหรืออาจจะไปคุยกับนักจิตวิทยาเพื่อ ปรับทุกข์ release อะไรบางอย่างออกแล้วทำให้รู้สึกว่าโอเคเรามีกำลังใจมากขึ้นกลับไปทำไปดำเนินชีวิตต่อได้ก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนจิตเวชเท่านั้นนะที่ต้องมาคลินิกจิตเวชนะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็คนที่อยู่ในวัยทำงานค่ะอาจารย์ก็เข้ามาใช้บริการเยอะ
อืม ครับครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะเข้าถึงบริการได้เร็ว
ใช่ ครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบเป็นคลินิกสุขภาพจิตในทุกโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลชุมชน
ครับครับ
ค่ะ ก็จะมีทุก ทุกโรงพยาบาล แล้วก็
อืม
เป็นคลินิกของ เขาเรียกว่าจิตแพทย์
ครับครับ
นะคะที่มารักษา แล้วก็
อืม
หรืออาจจะถ้าสมมุติเดี๋ยวนี้เข้าถึงเลยก็คือว่าสายด่วนสุขภาพจิตค่ะอาจารย์
ครับ
ถ้าสมมุติเราไม่อยาก move ไป มีอาการเราก็
อืม
หนึ่งสามสองสาม
อ่าหนึ่งสามสองสาม
สายด่วนกรมสุขภาพจิตค่ะอาจารย์
ครับผม
โทรได้ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายนะครับก็คือจะมีคนที่คอยรับฟังเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พร้อมที่จะเหมือนให้แนะนำในข้อบางอย่างที่จะสามารถเอาไปปรับใช้ได้เพราะว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าใจครับว่า ในหนึ่งวันอ่ะแต่ละคนอาจจะมีเวลาการทำงานหรือ field งานที่ไม่เท่ากันบางคนอาจจะต้องทำงานกลางคืนแล้วเครียดกลางคืนบางคนอาจจะเครียดกลางวันดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสามสองสามช่วยคุณได้ในเรื่องนี้และ ไม่ต้องตีตาตัวเองครับว่าอุ๊ยฉันเข้าโรงพยาบาลปุ๊บ ไปคลินิกจิตเวชแล้วอุ๊ยทุกคนจะมองว่าฉันเป็นคนบ้า
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่แล้วคนทั่วไปก็อย่าตีตาคนเอ่อหรือหรือคนไข้นะครับว่าหรือไม่ใช่จริงๆอาจจะไม่ใช่คนไข้เป็นแค่ผู้มารับคำปรึกษาเนาะเราจะใช้คำนี้เราไม่ใช้คำว่าคนไข้ด้วยเขายังไม่ได้ป่วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นอย่าตีตาคนเหล่านี้เขาคือคนปกติที่มารับการปรึกษานะครับนะมันก็จะทำให้ภาพจำต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ คือผมว่ารักษากายเรารักษาได้อยู่แล้วแต่รักษาใจมันจะต้องใช้ระยะเวลาเนาะอาจารย์แล้ว
ค่ะอาจารย์
มันจะต้องมันมีความจำเพาะมีความแบบสเปซเอ่อ มีความเอ่อพิเศษนิดนึงสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาจะต้องเขาจะมีหลักการในการที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำรวมไปถึงการให้คนที่มารับคำปรึกษาน่ะระบายหรือเล่าบางสิ่งบางอย่างที่บางทีตัวตัวเขาเองอาจจะไม่มั่นอาจจะไม่รู้หรอกว่าอ๋ออาการแบบนี้คือคืออาการของโรคหรืออาการดีขึ้นหรือหรือหรือลดลงเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะอาจารย์ก็จะเป็น
นะครับ
คือเป็น เป็นการเตือนขั้นแรกที่เราจะได้มาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญก่อนที่เราจะป่วยเป็นโรค
อืม ครับ เนาะ
อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญ
อืม จริงๆให้มองว่าบุคลากรกลุ่มนี้คือเอาจริงๆเหมือนเพื่อนใจ
อาค่ะจริงเลย
เนาะใช่ไหมอาจารย์เพราะจริงๆเราเราก็เหมือนมีเพื่อนสนิทที่ที่คนหนึ่งที่เราพูดได้ทุกอย่าง
ใช่เลย ค่ะ ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ก็ในในกลุ่มที่มาแล้วให้คำปรึกษาเนี่ยก็เป็นเหมือนเพื่อนใจเรานี่แหละนะครับซึ่งก็รับรองได้เลยครับว่าความลับหรืออะไรต่างๆที่พูดไปอ่ะมันจะไม่ถูกแพร่งพรายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นในเรื่องของจรรยาบรรณในเรื่องของการให้การปรึกษาอยู่แล้ว
อืม ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผม เนาะสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการดูแลโรคแพนิคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่มีความสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังใหม่ นะครับในสัปดาห์หน้าทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับสำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะครับสามารถติดตามรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook ครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ YouTube Channel RMUTTRadio คลิปสั้นๆครับทาง TikTok RMUTTRadio ครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์อาจารย์ดรกนกรัชพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วิทยุราชมงคลธัญบุรีร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน
ติดตามรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพนะครับผ่านทางรายการ Wellness Talk ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ RMUTT Radio Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตครับท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีประเด็นซักถามในเรื่องของสุขภาพนะครับสามารถลงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ